โรงเรียนห้วยขยุงวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล อยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขยุง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำการเรียนการสอนครั้งแรกที่ใต้ถุนศาลาวัดห้วยขยุง เดิมคือวัดธรรมิการาม โดยมีนายชำนาญเล็กนาวา ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก นายวงอินปอง และนางสาวพัชรีภูลเพิ่มเป็นครูผู้สอน ต่อมาได้ย้ายมาทำการเรียนการสอนณที่ตั้งปัจจุบัน โดยการบริจาคที่ดินของนายแสวงสว่างวงศ์ผู้ใหญ่บ้าน มีอาคารราษฎร์ร่วมใจเป็นอาคารเรียนชั่วคราวหลังแรก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากนางสำเนียงสุวรรณมาศ บริจาคเงินร่วมกับประชาชนชุมชนห้วยขยุง เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นายประสิทธิ์หิปนัทร่วมกับประชาชนบ้านท่าเมืองใหม่ บริจาคที่ดินจำนวน สิบสี่ ไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวา รวมเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ต่อมาทางราชการได้มอบให้เป็นที่ราชพัสดุ หมายเลข อบ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ ปัจจุบันโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้ว สี่สิบเจ็ด ปี มีนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้วจำนวน สี่สิบห้า รุ่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ปัจจุบันนายอุทัยจันทเวช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานของโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง การตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จากสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุบลราชธานี สอง รางวัลชมเชยกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต สื่อภาพยนตร์สั้น การประกวดคัดเลือกสื่อและนวัตกรรมการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และความตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ สาม ระดับดีเด่น ผลการคัดเลือกผลงานนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ การนำผลการประเมินโอเน็ตไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดผลและประเมินในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ สี่ โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทผลงานดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเงิน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ หก สถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี เจ็ด โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนอง การเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ผลงานของโรงเรียนในปีที่ผ่านมาได้แก่ รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ กิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองวงโปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ กิจกรรมการขับร้องเพลงลูกกรุงหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ กิจกรรมการแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบหก คน ข้อมูลณวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก